สวัสดีครับ กลับมาพบกับ channel Fan Wat อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มารีวิวกีตาร์แต่อย่างใดนะครับ เพื่อนๆก็ จะมาแชร์ประสบการณ์การเลือก pick นะฮะ <coughs> อันนี้เอาประสบการณ์โดยตรง ที่ผมพบเจอมาเนาะ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่า pick แบบไหนที่เรา เหมาะ pick แบบไหนที่เรา ถนัดอะไรอย่างเงี้ยแบบควรเลือกใช้ ซึ่งผมประสบพบเจอมากับตัวก็คือ การที่จะเลือก pick สักอันหนึ่งเอามาเล่นกีตาร์นะฮะในความคิดเดิมๆของผมก็คือ เราจะต้องถามเนาะถามผู้รู้ที่เขาเคยใช้ pick รุ่นนี้มารุ่นนี้มาหรือว่า มือกีตาร์ที่เขาเล่นกีตาร์กันมานานๆเนาะเขาจะมี pick ในดวงใจของเขา มี pick คู่มือของเขานะ ซึ่งเท่าที่ผม เมื่อก่อนนะอันนี้เป็นเมื่อก่อนที่ผมสังเกตใหม่ๆคือ มือกีตาร์แต่ละคนแต่ละเจ้าเนี่ย ใช้ pick ไม่เหมือนกันเลย บางคนใช้ pick ไม่แพงครับบางคนก็ใช้ pick แบบโหบาข้างไปเลยพันพันห้าพันหกอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นสิทธิของเขาเนาะที่เขาจะใช้ pick ราคาแค่ไหน แต่สำหรับ ผมนะฮะก็คือเป็นไม่ได้คนเล่นกีตาร์เก่ง หรือว่าเป็นคนเล่นกีตาร์ เป็นอาชีพอะไรเงี้ยนะผมแค่แบบเล่นเป็น เล่นเขาเรียกว่าอะไร เล่นเป็นงานอดิเรกฮะเล่นเล่นสนุกสนุกอะไรเงี้ย ก็เลยไม่อยากหา pick ที่มันราคาแพงมากอะไรเงี้ย แต่ก่อนเลย ผมก็เลย อ่ก็เลยผมอะก็เลยไป โพสต์ถามในกลุ่มกลุ่มกลุ่มกีตาร์นะฮะว่าเหมาะควรจะเลือก pick แบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ย สำหรับการเล่นกีตาร์ก็จะมีคนบอกว่า เอ้ยเอา pick ธรรมดาพอ อันละ10-20 บาท ผมก็จะได้เป็นตัวนี้มา เป็น Dunlop 71มิลลิเมตรฮะ ก็ ถือว่า ดีไหมไอ้ตัวนี้คือผมชอบเลยนะ ดีเลย คือขนาดนี่คือจับเหมาะมือที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมา pick size นี้เนาะ ความหนาก็แบบว่าสามารถดีดกีตาร์โปร่งได้ ดีดกีตาร์ไฟฟ้าได้ สามารถโซโล่ได้ แต่ก็ ถ้าจะเป็นเล่นเทคนิคที่แบบว่าต้องเล่นเร็วๆอะไรเงี้ย speed picking อะไรเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะว่า เหมือนว่ามันจะไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่ แต่อาจจะด้วย <laughs> อาจจะด้วยผมเล่นไม่เก่งด้วยฮะ ก็เลย มันเลยรู้สึกว่ามันเล่นไม่พลิ้ว อาจจะไม่ได้เกี่ยวที่ pick อาจจะเป็นที่เกี่ยวที่ตัวผมเนี่ยที่เล่นไม่พลิ้วเอง ผมก็เลยได้เป็นตัวนี้มา คือก็ใช้อยู่พักหนึ่งฮะ เล่นกีตาร์โปร่งด้วยกีตาร์ไฟฟ้าด้วย คราวนี้ผมก็เลยว่า อยากหา pick ที่มันหนากว่านี้หน่อยนึงอะไรเงี้ย ผมก็เลยไปถามเขาอีกถามโพสต์ถามใน Facebook ก็จะมีคนแนะนำมาเฮ้ย มีตัวหนึ่งแนะนำมาก็จะ เฮ้ยถ้าจะเล่นเทคนิคหัดเทคนิคเร็วๆอะไรเงี้ย มี pick ตัวหนึ่งเขาก็แนะนำมาว่าเอ้ยเป็น pick ตัวนี้นะ ก็จะได้เป็นตัวนี้ฮะ เป็น Jim Dunlop ความหนา 3.0 มิลลิเมตร ข้างหลังมันจะเขียนว่า Big Big อะไรสักอย่างอะมองไม่เห็น เนี่ยก็ถือว่าจะเป็นไอตัวนี้ฮะ pick ม่วงๆเนี่ยหนาๆหน่อย 3 มิล ก็น่าเพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นรูปร่างค่าตากันมาบ้างแล้ว ผมก็เลยเอามาเล่นอยู่พักหนึ่ง ดีด 2-3 ครั้งแรก ต้องปรับตัวพักหนึ่งอะ แต่ปรับตัวเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เข้ากับมือสักที คือมันเลยกลายเป็นว่า ทุกครั้งที่ผมถามหา pick จากคนอื่น คนอื่นก็จะแนะนำ สิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขาเคยเล่นมา เขาชอบแบบไหนเขาก็จะแนะนำแบบนั้น แต่ไอ้สิ่งที่เขาชอบเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าเราไม่ได้ชอบด้วย ได้ลองเล่นแล้วปุ๊บไอ้ pick ตัวเนี้ย มันดีนะฮะ คือหลายคนเขาก็แนะนำมา มันดี แต่ก็ นั่นแหละ มันมีปัญหาก็คือมันจะมี คือด้วยความหนาของ pick มากๆฮะมันเขาก็เลยจะทำเว้าเข้ามา เขาเรียกอะไรทำให้เป็นหลุมเข้ามาตรงกลางกลมๆอย่างเงี้ย พอปัญหาก็คือเวลาจับใช่ไหมจับเล่นปุ๊บดีดๆไปปุ๊บมันหมุนน่ะหมุนอย่างงี้ฮะ มันหมุน อาจจะด้วยผมจับ pick ไม่เก่งด้วยหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็นั่นแหละ คือ pick ตัวอื่นมันไม่เป็นไง มันเป็นไอตัวนี้ไง ดีดไปปุ๊บมันหมุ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 นอย่างเงี้ย เล่นไปเล่นมามันอยู่ กลายเป็นว่าด้านข้างมาดีดกับสายอย่างเงี้ย ผมก็เลยเลิกใช้ไปไอ้ตัวเนี้ย ก็เลยไปถามอีก ว่า เอ๊ะ ผมมี pick ตัวนี้แล้วอ่ะ มันไม่เหมาะมือ เขาบอกว่างั้นก็ลองหา pick ที่เป็นมีตัวกันลื่น ก็เลยได้ตัวนี้มา เป็น Jim Dunlop USA ไนลอน ขนาดก็ 0.94 ก็เกือบ 1 มิลฮะ ไซส์ก็เท่ากับอันนี้เลย เท่ากับอันที่ผมเล่นถนัดมือที่สุดเลย เป็นอันนี้ มันก็เลยเหมือนจะดีนะ มันเป็นวัสดุไนลอนมันก็ทนดี แล้วก็คือวัสดุไนลอนมันก็จะมีความอ่อนตัวมากกว่า พลาสติกแข็งหน่อยนึงเนาะ อันนี้ความหนา 71 มิล อันนี้ความหนา 94 มิล แต่ว่ารู้สึกอันนี้อ่อนกว่า แล้วมันมีไอตัวกันลื่นฮะ เป็น ถ้าให้ดูใกล้ๆก็จะ แบบนี้ฮะ มันจะมีตุ่มๆตุ่มๆ เหมือนทำไว้กันลื่น แต่ปัญหาของมันไอตัวกันลื่นเนี่ยมันกลับกลายว่าทำให้ลื่น เพราะว่าไอตัวกันลื่นฮะเห็นไหมมันเป็นปุ่มปุ่มตุ่มตุ่มตรงนี้ก็จริงฮะ ขอโทษทีฟังความไม่โฟกัสเลย ไอ้ตุ่มๆตรงนี้ฮะ มันเป็นตัวกันลื่นก็จริงแต่ว่าไอ้ตัวที่มัน สัมผัสนิ้วเราจริงๆอ่ะมันกลับกลายเป็นแค่ไอ้ตัวหนังสือไม่กี่ตัวตรงนี้ฮะ จากที่ว่ามันจะกันลื่นกลับกลายเป็นว่ามันทำให้ลื่นฮะพอเหงื่อมือออกปุ๊บนิ้วที่เราสัมผัสกับตัวปิ๊กจริงๆอ่ะ เราจับอยู่บนแค่ไอ้ตัวหนังสือไม่กี่ตัวตรงเนี้ยมันเลยทำให้แบบว่า มัน จากข้อดีมันเลยกลายเป็นข้อเสียมันเลยกลับกลายเป็นลื่นนะ ไอตอนมือแห้งๆมันดีจับดีมากแต่พอมือเริ่มเหงื่อออกเนี่ยมันรู้สึกมันลื่นๆดีดๆไปปุ๊บ มันหลุดอะไรอย่างเงี้ย อาจจะด้วยนะฮะก็เหมือนปิ๊กอันที่แล้วอาจจะด้วยผมจับปิ๊กไม่เก่งหรือเปล่า แต่ก็ไม่นะเพราะว่าไอตัวอื่นผมก็จับไอตัวที่ปัจจุบันที่ผมมีอยู่เนี่ยผมก็จับดีไม่มีหลุดนะ ผมก็เลย ลองหาอันใหม่ ผมก็เลยลองหาอันใหม่ ผมก็ไปถามคนอื่นอีกบอกว่าเอ้ยงั้นคุณ ลองเป็นตัวนี้ไหม เป็น ตัวนี้ฮะ ปิ๊ก Jim Dunlop ตัว John Petrucci ตัวเนี้ย เพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันเนาะ พอมาจับปุ๊บเข้าท่าเว้ยไอตัวกันลื่นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวนูนๆของตัวหนังสือเนาะพอจับปุ๊บมันก็ไม่ถึงว่ามันไม่ใช่ตัวกันลื่นซะทีเดียวแต่มันทำมาแบบวัสดุตรงที่จับมันด้านๆหน่อยมันเลยทำเวลาเหงื่อออกมือปุ๊บมันหนึบมือดีมันไม่หลุด แต่ปัญหาเก่าก็กลับมาฮะก็คือ มันเล็กฮะเปรียบเทียบกับอันที่ ผมจับถนัด เห็นไหมไซส์มัน ต่างกันนิดเดียวก็จริงกันแหละ เรามาประกบกัน มันต่างกันนิดเดียวก็จริงครับแต่ว่าเวลาจับดีด ด้วยความนิ้วผมใหญ่มันก็เลยกลับกลายเป็นว่ามันจับไม่ถนัด ต้องปรับตัวพักหนึ่งอะแต่พอปรับตัวได้แล้วก็ดีดได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ก็ถือว่าก็ยังไม่เข้ามือเท่าที่ควร อันนี้ความหนาเท่าที่จำได้น่าจะเป็น 1.3 มั้งฮะ ก็ ถือว่าเป็นปิ๊กที่ดีอันหนึ่ง ปลายก็แหลมๆดี ปลายแหลมๆทำให้เสียงที่ดีดออกมาค่อนข้างคม ลูกเทคนิคที่เล่นเร็วๆก็ถือว่าเอามาโซโล่เล่นอะไรก็ได้ก็ถือว่าสุดยอด ติดมือทีเดียวแต่ปัญหาก็อย่างหนึ่งที่ผม ปัญหากายภาพของผมก็คือความที่ว่าผมนิ้วใหญ่ มันก็กลับกลายไปปิ๊กไอ้นี่มันเล็กไม่ถนัดมือ พอมาเปรียบเทียบกับปิ๊กที่ผมเคยมีใช้ประจำก็ กลับกลายเป็นว่า อันเนี้ยถนัดมือกว่า แล้วก็บวกกับวัสดุไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นพลาสติกแข็งนะมันอาจจะไม่ใช่พลาสติกแข็งนะฮะอาจจะเป็น วัสดุอะไรอะ สารสังเคราะห์ของเขาอะ มันแข็งเกินไปฮะ กลับกลายเป็นว่าผมไม่ชอบปิ๊กแข็งๆไปแล้วรู้สึกว่าผมต้องหาปิ๊กที่แบบว่ามีความยืดหยุ่นพอสมควร อันนี้ก็แข็งเกินไป ก็กลับกลายเป็นว่า หาปิ๊กใหม่อีก สุดท้าย ผม ไอ้ต่างๆเหล่านี้ที่ผมถามคนอื่นมาไม่เคยเข้ามือผมเลยสักอันหนึ่ง สุดท้ายแล้วผมก็เลย ไม่ใช่สิเพื่อนให้มาเปลี่ยนอันนี้เพื่อนให้มา เป็น ปิ๊ก Ibanez เป็น signature ของ Paul Gilbert วัสดุนี่คือผมชอบเลย มันดูเหมือนจะมันวาวนะ ไอตอนมือแห้งๆนี่คือก็จะลื่นๆหน่อยแต่พอเล่นมือเหงื่อออกมือปุ๊บดีเลย หนึบมือมาก วัสดุความหนาอะไรก็แล้วก็โอเคขอบอะไรเนี้ยทำมาดีมาก จับเล่น สัมผัสก็ดี แต่ปัญหาเดิมๆก็คือ มันไซส์เท่ากับอันนี้เท่ากับของจอห์นเปรูชี่ มันไซส์เท่ากันเลยมันก็เลยเล็กไป มันเล็กไปสำหรับผมเล็กไปนิด พอเล่นกำลังมันๆหน่อยมันจะแบบจ้องแต่จะหลุดมืออะไรเงี้ยสุดท้ายครับ ผมมาถูกทางแล้วผมมาเจอวัสดุแบบนี้ ความหนาขนาดนี้1มิล มาถูกทางผมก็เลยไปเจอพี่คนหนึ่งอะที่เขาขายปิ๊กอยู่ฮะ <coughs> พี่คนนี้ ลองไป search หาใน YouTube ดูฮะอาจจะเจอก็จะเจอ channel ของเขาเป็นพี่ ปีเตอร์ซอ ผมสั่งปิ๊กเขามาชุดหนึ่งฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเป็นมุกๆหน่อยเนาะมุกๆหน่อยอันนี้ก็จะเป็นขาวด้านอันนี้ก็จะเป็นเรืองแสง ถ้าเวลา อยู่ในที่มืดๆก็จะเรืองแสง สุดท้ายแล้วผมมาถูกใจปิ๊กชุดนี้มากที่สุดเลยฮะ มันจะเป็นรวมข้อดีหลายๆอันที่ผมตามหามาก็คือขนาด เท่ากับอันที่ผมจับถนัดมือมากที่สุดเรื่องความถนัดมือก็นี้ก็เลยผ่านเลย ขนาดความหนาผมชอบขนาดความหนาของ pick Ibanez ตัวนี้ แล้วไอ้ตัวเนี้ยความหนาพอๆกันเลย มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยใช่ บวกกับวัสดุใช่ไหม ใกล้เคียงกันมากถึงสีมันคนละสีก็จริงนะแต่วัสดุ เนื้องานเนี่ยมันใกล้เคียงกันมาก ก็เลยเป็น pick อันนึงที่ ผมเล่นแล้วถูกใจ แล้วมันมีทั้ง3อัน ผมก็เลยถนัดใช้อันเนี้ย อันสีขาวด้านเนี่ยสีขาวเนี่ย สีขาวคุณ เล่นแล้วถูกใจ ผมก็เลยจะฝากเพื่อนๆว่า pick ที่จะเหมาะกับเราอะ อย่าไปถามหา อย่าไปถามกับคนอื่นฮะ คือถามกับคนอื่น คนอื่นก็จะแนะนำที่เขาชอบมา เพราะฉะนั้นเราลองหาสิ่งที่เราชอบดูฮะ แล้วก็ตามหา pick ที่คิดว่าเหมาะกับเรา บางคนเนี่ยเขาก็ชอบอะไรอะไรแบบเนี้ย บอกว่าเฮ้ยนี่มันดีแล้วดีดีดีมาก หรือไม่ก็แจ๊สสามอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำกันเยอะแยะ แต่ผมเล่นกับรู้สึกว่าไม่ใช่ เนี่ยไอตัวเนี้ย เล่นแล้วใช่มากที่สุดเลย ความหนา1มิลไซส์ มาตรฐานของ pick เนาะไซส์หยดน้ำอะไรเงี้ย แล้วก็จับอันใหญ่พอสมควรที่จะจับได้ ติดนิ้วติดมือ แล้วก็มีพื้นที่ให้ได้ strum คอร์ดได้เยอะพอสมควรอะไรแบบเนี้ย ก็คือว่าเป็น pick อันนึงที่ ผมรักเลย แล้วคิดว่าอาจจะ ตามหา pick อันต่อไปก็น่าจะเอายึดไอ้ตัวเนี้ยเป็นแนวทาง ว่าไอ้ pick อันต่อไปเนี่ยต้องเป็นไอ้พวกนี้ต้องเป็นความหนาประมาณนี้ วัสดุประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ลองหายี่ห้ออื่น ดู แต่เท่าที่หาดูในตลาดก็ยังไม่มีนะฮะไอ้พวกแบบเนี้ย หรือผมยังหาไม่เจอก็ไม่แน่ใจ ก็จะประมาณนี้ฮะ วันนี้ก็เกี่ยวกับ pick เพื่อนๆคนไหนที่ตามหา pick ในดวงใจ pick ที่ถนัดมือก็ลอง นำวิดีโอนี้ไปเป็นการตัดสินใจดู ก็ผมก็แนะนำได้แค่ว่า จะซื้อ pick สักอันหนึ่งที่จะถูกใจกับเราเนี่ย อย่าถามคนอื่น ให้ถามใจเราฮะว่าเราชอบแบบไหน ซื้อแบบนั้น อย่าถามคนอื่น คนอื่นชอบแบบไหน เขาก็จะแนะนำไปแบบนั้น เขาแนะนำมาเขาชอบ เราอาจจะไม่ชอบ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ กับ channel Fan Wat ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยฮะ ก็มีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำกันอีก วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ